เธอต้องการให้ชีวิตโงหัวขึ้นเสียทีใช่ไหม เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ด้วยการจินตนาการถึงวิถีทางที่เธออยากให้เป็น แล้วจงเข้าสู่หนทางนั้น ตรวจสอบทุกความคิด คำพูด และการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับวิถีดังกล่าว แล้วเบี่ยงออกมา หากความคิดไปคนละทางกับภาพตัวตนสูงสุดของเธอ จงเปลี่ยนความคิดใหม่ หากกล่าวถ้อยคำที่ไม่เป็นไปตามความคิดอันสง่างามสูงสุด จงตั้งใจว่าจะไม่กล่าวคำนั้นอีก หากทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์สูงสุดของเธอ ให้ตัดสินใจไปเลยว่าจะทำอย่างนั้นเป็นครั้งสุดท้าย และปฏิบัติให้ถูกต้องต่อใครก็ตามที่เธอข้องเกี่ยว หากทำได้ หากเธอจนกรอบ เธอก็จนกรอบ เปล่าประโยชน์ที่จะโกหก และจริงๆจะยิ่งแย่ถ้าพยายามสร้างเรื่องราวเพื่อจะไม่ยอมรับ ทว่าความคิดที่เธอมีต่อมันเช่น ถังแตกเป็นเรื่องแย่ มันเลวร้ายมาก ฉันแย่มากเพราะคนดีๆที่ทำงานหนัก และเพียรพยายามจริงๆจะไม่ถังแตกอย่างนี้ จะกำหนดว่าเธอจะมีประสบการณ์ถึงสภาวะถังแตกอย่างไร ถ้อยคำที่เธอมีต่อมันเช่น ฉันจน สักบาทเดียวก็ไม่มี ไม่มีเงินเลย จะกำหนดว่าเธอจะจนกรอบไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่เธอปฏิบัติต่อมันเช่น ความรู้สึกเวทนาตัวเอง นั่งหดหู่ หมดอาลัยตายอยาก ไม่พยายามหาทางออกเพราะว่า ยังไงก็ตามจะมีประโยชน์อะไร จะยิ่งสร้างความจริงในระยะยาวของเธอ อย่างแรกที่ควรเข้าใจคือ ในจักรวาลนี้ไม่มีสภาวะใดที่ดีหรือแย่ มันแค่เป็นเช่นนั้นเอง ฉะนั้นเลิกตัดสินคุณค่าได้แล้ว อย่างที่สองที่ควรรู้คือ ทุกสภาพการดำรงอยู่ชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดเหมือนเก่า ไม่มีสิ่งใดคงที่ สิ่งสิ่งหนึ่งจะเปลี่ยนไปทางไหนขึ้นกับตัวเธอเอง